เรียบร้อยนะครับขั้นที่ห้าในในรอบนี้นะครับผมแล้วก็เหลือขั้นที่หกก็คือเป็น เอ็ม ห้าพัน นะครับผมเป็นรถคูโบต้าหัวเหลี่ยม นะครับตัวนี้ก็ยันมาอยู่บึงกาฬเสร็จเรียบร้อยนะครับผม บ้านคำนาดีนะครับผมอำเภอเมือง บึงกาฬนะครับตัวนี้เป็นยันม่าห้าสิบเอ็ดแรง แยกระบบแยก control ใหม่เบิดนะครับผม เดี๋ยวสิเอาผ่าลงมาผืนหนึ่งก็ เอามาอันให้พอแล้วผืนหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปยกปุ๋ยขับออกมาเลยพ่อขับออกมาเลย นะครับยันม่าห้าสิบเอ็ด ยกขึ้นด้วยยกขึ้นด้วย ยกขึ้นอีกเออนะครับ เป็นยันมานะครับได้หาสิบเอ็ดแรง อยู่บึงกาฬไกลพี่น้องนึกว่าที่ฮอดโคราชเฮา ไกลเติบหนึ่งอยู่ นะครับมันมันตัดกับสีแดงนะครับมันสีงามเบิ่งต้นไม้เนี่ยเด้อครับไม่ไหมอ่ะ มันแม่นเบิ่งแต่ถนนเด้เบิ่งต้นไม้น้ำ <laughs> บักม่วงบ่บ่มีบักม่วงเบิดแล้ว <laughs> แปลปุ๋ยแปลปุ๋ย เร็วๆเลยก็ได้พ่อ แปลปุ๋ยแปลปุ๋ยไปที่นี่ เดินหน้าแปลปุ๋ย ฮะ โอ้ย มันเติมน้ำหนักเข้าไปมันก็อ่อนธรรมดาล่ะ <laughs> มันหนักเพิ่ม ทดลองเอาปุ๋ยนะครับผม เอาอีกเอาอีก เหมือนไปโก้ ตรงนั้นเด้ โอ้เปิดฝาแล้ว นะครับทดลองปุ๋ย ยกขึ้นเลยยกขึ้นอีก พอ เอาลงอีกเอาลงอีก ผมอยากมันแตกพอปล่อย เอาอีกจักรอบ ครับอันนี้ก็คือทดสอบนะครับเป็นยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้ ที่บ้าน คำนาดีนะครับ การเดินสายก็สวยงามนะครับผมตัวนี้ control ก็ใกล้มือนะครับ ให้มันใกล้มือมันดีที่สุดนะครับผมตัวนี้ เวลาเขาดึงมันค่อยบ่เมื่อยมือนะครับ ตัวกอก็เฮ็ดหกหูให้นะครับ ลองทดสอบใหม่ อันนั้นร้อยโลได้พ่อ
เออเอาร้อยเบิ่งซ้ำซ้ำ
อ่าปล่อย โอเค นะครับผมมาที่น้องก็ไปต่อกันอยู่ที่ ชัยวานสกลนครนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม
สองถุงมันก็ร้อยโล
เราไปต่อกันเลยนะครับสอบทดสอบ ระบบน้ำมัน กะสูงเติบนะพี่น้องเด้อนะครับผม ทำนี่กันเลยแล้วล่ะครับหกล้อเฮา พุ่นนะครับ มันฮอด ไปสามเหลี่ยมหลังคาเฮาเลยนะครับผม นั่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง สามเหลี่ยมหลังคานะครับ เนี่ย หน้าจั่วนะครับมันมันติเลอะมันติ มันติสูงประมาณนั้นนะครับมันกะทำนี้ก็โอเคแล้วนะครับ สูงเติบแล้วนะพี่น้องเด้อ โอเคนะครับ